สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมภ์ด้านการงานการเงินและก็ความรัก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เราเริ่มมาดูกันเลยครับ โอเคครับ เราก็เลือกไพ่กันครบแล้วนะครับ เราจะเริ่มดูกันเลย ตอนนี้เจ้าชะตานี่ โดดเด่นนะ ทางด้านพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงเนี้ย บางคนอาจจะได้แบบปิ๊งได้ พบคนที่รู้สึกว่าเอออยากจะ มีความรักด้วยอะ พบรักกระทันหันเลยประมาณเนี้ย หรือว่าบางทีถ้าเกิดเป็นด้านการงานก็อาจจะได้พบคู่ค้าคู่มิตรใหม่ๆในช่วงเนี้ย คุณเจอมิตรภาพที่ดีในช่วงนี้ครับ เนี่ยการสองถ้วยเนี่ยดูดีไปแรกเลย แต่ว่าใน การพบเจอกับคน ที่ดีบางคนเนี่ย การพบเจอกับใครบางคนเนี่ยมันอาจจะ มีความไม่พร้อมบางอย่างใน ความสัมพันธ์กับคนคนนี้บางที มันมองในแง่ความรักนะครับ คุณอาจจะพบรักในสถานการณ์ที่อาจจะยัง ไม่เหมาะสมอ่ะ คือคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยอาจจะ มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่า หรืออีกบางกรณีหากเป็นเรื่องของการงานเนี่ย เนี่ยการพบเจอคนใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลให้เกิด ปัญหาความขัดแย้งกับคนเก่าๆสังคมเก่าๆของคุณได้ด้วยฮะ ตอนนี้เนี่ยคุณก็ต้องแบบคอยตั้งรับคอยปกป้องป้องกันตัวเองป้องกันปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามา หาคุณทางด้านมิตรภาพการคบหาสมาคมช่วงนี้ อืมมันน่าจะส่งผล บางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขจัดการกับมัน คุณต้องเจอกับ ภาระที่ต้องแก้ไขทางด้านต่างๆเนี่ยกับสิ่งที่เข้ามาช่วงเนี้ย สถานการณ์ในอดีตนี่ บางทีเนี่ย ตัวคุณหรือไม่ก็ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละ การมาพบปะพบเจอกันเนี่ยในแง่ความรักเนี่ย คุณเนี่ยอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็แฟนก็ค่อนข้างขี้หึงอะ หรือไม่ก็ตัวเขาเนี่ย มีคู่ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ คู่เขาก็ขี้หึงเหมือนกัน เนี่ยมันจะส่งผลให้แบบว่าความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าดีว่ามันน่าจะไปได้สวยเนี่ย มันคงจะแย่ๆไปอะหรืออีกกรณีบางกรณีก็คือ เนี่ยคุณเจอคนที่คุณถูกใจชอบพอแล้วแต่ว่ามันไปได้ไม่สวยมากเพราะว่า มีคนคอยรู้สึก ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะเขาอาจจะเข้ามาขัดขวางตัวคุณนะ อืม เนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงนี้ของคุณนะ ตัวคุณที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคุณก็ คงจะเก็บตัวตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปอยู่อะ มองการเงินเป็นเรื่องสำคัญไม่ค่อยเห็นความสำคัญทางด้านความรักเท่าไหร่อะ คุณก็อยู่ในจุดของคุณที่ค่อนข้างจะนิ่งๆเงียบๆมั่นคงทำอะไรเป็นตัวของตัวเองไปเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เนี่ย เมื่อก่อนคุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คุณก็เริ่มแบบว่า มีอะไรดีๆเข้ามาหาตัวคุณเนี่ย มันก็อาจส่งผลให้คนไม่เห็นด้วยกับ สิ่งดีๆที่เข้ามานะครับ ไอเนี่ยอนาคตที่จะเกิดเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเนี่ยคุณต้องแบบว่า คอยตั้งรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณมีอะไรที่คุณก็ต้องต้องต้องจัดการเยอะแยะมากมายกับ สิ่งที่เข้ามาเป็นปัญหาจิตใจของคุณในช่วงเวลาเนี้ย อืม เนี่ยครับตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ กับสิ่งดีๆที่เข้ามาใหม่ตัวคุณนะ คุณต้อง แบกรับและจัดการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณตอนนี้มันเป็นภาระที่ค่อนข้างใหญ่ในใจคุณเลย ดูแล้วก็ เออแปลกนะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับในชีวิตพวกคุณเนี่ย มีสิ่งดีๆที่เข้ามาแต่มันกลายเป็น กับสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นเรื่องความรักนี่ก็ต้องคอยระวังเลยครับเนี่ยไพ่ ราชินีพระจันทร์มาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง รักสามเศร้าการ ความรักที่หลบๆซ่อนๆเข้ามาหาคุณในช่วงเนี้ยถ้าเป็นเรื่องการงานก็บางทีเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะกำลังรับจ็อบก็ได้นะแอบรับจ็อบอยู่แล้วก็หากเจ้านายคุณรู้เนี่ย ก็อาจจะโดนเชงโดนเล่นงานได้เนี่ย งั้นตอนนี้คุณก็ เห็นโอกาสดีทางด้านการงานแล้วคุณก็ เนี่ยมองด้านการงานนะคุณก็ ไปรับงานรับจ็อบเพิ่มอ่ะแต่ว่ามันก็ส่งผลให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับ สิ่งที่ต้องทำมากขึ้นนะตอนเนี้ย ระวังไม่ให้เจ้านาย เจ้านายที่ทำงานคุณรู้ด้วยหรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับที่คุณต้อง มาทำงานแบบนี้เนี่ย คุณก็มุ่งหวังว่า คุณจะแก้ไขมันไปให้ได้นะคุณก็มีความ เนี่ย คุณมีความเชื่อมั่นลึกๆในใจว่าคุณเนี่ย จะสามารถแก้ไขและฝ่าฟันกับ สิ่งต่างๆนะตอนนี้ไปได้อะ อืมคุณค่อนข้างจะดูแล้วคุณก็คงเป็นคนเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งคนหนึ่งอะ หากมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยคุณก็น่าจะแก้ไขกับมันไปได้ นี่ครับบทสรุป The Fool ตอนนี้คุณก็ มีแนวโน้มสูงว่าคุณน่าจะ ได้พบความสบายอกสบายใจกับ ปัญหาณตอนนี้ หากมีอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณน่าจะฝ่าฟันมันแล้วก็ นำพาคุณไปสู่ความสุขความสบายใจในอนาคตได้คุณน่าจะเคลียร์มันได้อะไม่ มองได้หลายอย่างก็คือ จัดการปัญหาได้หรือไม่ก็ต้องตัดบางสิ่งบางอย่างทิ้งไป คุณอาจจะต้องตัดสิ่งบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปเพื่อความสุขสบายใจในอนาคตของคุณเพราะว่าดูแล้ว มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีปัญหามีภาระกับใจคุณเยอะเหลือเกิน เอาใจช่วยนะครับชาวราศีกุม นี่คือภาพรวมครับทีนี้เราจะมาเจาะให้ด้านการงานกันบ้าง ทางด้านการงานตอนนี้ ดูแล้วน่าจะไปได้สวยนะครับงานของคุณเนี่ย คุณเห็นช่องทางเห็นความหวัง ต่างๆที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตในการงานแล้วมันก็ เห็นโอกาสดีๆทางด้านการเงินมาด้วย เนี่ยคุณรู้สึกว่างานและเงินเนี่ยมันกำลังจะมา เนี่ยคุณมี ประสาทสัมผัสรับรู้ที่ดีเลยว่างานและเงินตอนนี้มันกำลังไปได้สวยอะเห็นโอกาสแล้วคุณก็เตรียมพร้อมตั้งรับกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะ อืมเนี่ยนะคุณน่าจะเจอกับคู่ค้า ทางการงานที่ดีอะ นำโอกาสทางการงานการเงินมาให้คุณ เนี่ยไพ่สิบเหรียญเนี่ยครับคุณน่าจะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินเลยงานครั้งนี้มัน นำความมั่นคงมาให้คุณแล้วก็ มีโอกาสดีๆทางการเงินให้คุณด้วย แต่ว่า ในไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันก็ มันอาจจะดูมีความไม่แน่นอนบางอย่างนะ ในสิ่งต่างๆครับบางทีหากมองในแง่ดีก็คือ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณแบบว่าเฝ้ารอมันมานานแล้วก็ได้ เนี่ยโอกาสดีๆทางด้านการงานเนี่ยคุณก็เฝ้ารอมันมานานแล้ว ไพ่ วงล้อแห่งโชคชะตานี่ก็ นำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ นี่คือแง่มุมหนึ่งนะครับ หากคุณอยู่ในจุดที่แย่ๆมานานแล้วคุณก็รอมานานเนี่ย นี่น่าจะเป็นจังหวะที่ดีๆในชีวิตของคุณ แต่ว่า มันอีกแง่หนึ่งมุมอีกแง่มุมหนึ่งของการ์ดการ์ดใบนี้ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันก็แสดงถึงความไม่แน่นอนบางอย่างด้วยอะ เนี่ยคุณเห็นว่าตอนนี้มันมีโอกาสดีๆทางด้านการงานการเงินอยู่แต่ว่าพอรับมาแล้วไปไปมาๆเนี่ย มันอาจจะพลิกผันนำปัญหาต่างๆเนี่ย เข้ามาให้ตัวคุณได้ อันนี้ก็ต้องคอยระวังนิดนึงนะครับแต่ไม่ว่ายังไงนะครับคุณเห็นโอกาสดีๆแหละคุณก็คว้ามันไว้อะ ก็ขอให้คุณพิจารณาไว้นะครับว่า คว้าไว้แล้วมันจะ ส่งผลดีหรือผลเสียให้กับคุณอย่างไร หากคุณรู้สึกว่าเออเรา มีงานภาระหนักมากขึ้นแล้วมัน จัดการได้อย่างเงี้ย ก็อย่าปล่อยโอกาสดีๆไปนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ น่าจะมีหนทางทางการเงินดีอยู่อะแต่มันอาจจะทำให้ คุณชีวิตคุณต้องแบบว่าจากที่เคยทำงานสบายๆ อาจจะต้องผกผันเป็นให้แบบทำงานหนักมากขึ้นก็ได้ ก็เอาใจช่วยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูด้านการเงินกันบ้าง ด้านการเงินตอนนี้ ดูแล้วคุณก็ ไม่ค่อยมีความขัดสนเดือดร้อนด้านการเงินเท่าไหร่นะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณก็รู้สึกสบายๆชิวๆเรื่อยๆทางด้านการเงินอาจจะมีไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่มันก็ เนี่ยครับไพ่ใบนี้มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีปัญหาด้านการเงินนะ ถึงจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่คุณก็ ไม่มีความเดือดร้อนอะไร นะคุณก็ยังคงใช้ชีวิตได้ปกติการเงินคุณก็ยังแบบว่า ดูจะ พอใช้เรื่อยๆอยู่ ทุกสบายอยู่มีความสุขสบายอยู่ แต่ว่าตอนนี้บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเริ่มมีการแบบว่าตัดสินใจขั้นเด็ดขาดบางอย่างอ่ะ คุณคงมีโอกาสอะไรทางด้านการเงินเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจอ่ะ ช่วงเนี้ย ว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะเรียบง่าย หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันคุณเบื่อที่จะอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกันนะ เนี่ยมันเรียบง่ายเกินไปคุณอยากได้การเงินที่มันมากขึ้นนะ คุณอาจจะเห็นโอกาสช่องทางดีๆทางการเงินเข้ามา เนี่ยครับ เนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาแล้วแต่ว่า บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่า คุณติดอยู่ในชีวิตเดิมๆอ่ะคุณอยู่ติดอยู่ในรูทีนชีวิตที่คุณเป็นอยู่ทุกวันเนี่ย คุณอาจจะทำงานแบบว่าเรื่อยๆสบายๆชิวๆมาตลอด แต่ว่าพอมีใครนำโอกาสทางด้านการเงินมาให้คุณแล้วเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลให้คุณต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ว่าคุณจะทำกับมันไหวไหมในอนาคตตอนเนี้ย คุณต้องตัดสินใจนะคุณกำลังตัดสินใจกับมันว่าจะเอายังไงกับมันดีเพราะว่า เนี่ยคุณก็เห็นมีเซนส์มีความรู้สึกถึงปัญหาบางอย่างที่ มันจะตามมาจาก โอกาสทางการเงินครั้งนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันได้ มีโอกาสทางการเงินมาก็จริงแต่มันก็ต้องทำให้เราต้อง ทำงานหนักมากขึ้นแล้วอาจจะรู้ตัวว่า อาจจะทำงานไม่ไหวอะ เนี่ยคุณต้องคิดตัดสินใจให้ดีๆนะครับว่าคุณจะจัดการกับมันได้หรือไม่ สู้ๆครับชาวราศีกุม ทีนี้เราจะมาดูด้านความรักกันบ้าง ให้กับคนโสดก่อน ด้านความรักตอนนี้คนโสดนี่น่าจะมี โอกาสดีๆทางด้านความรักขึ้นมาให้ ให้กับชีวิตคุณนะครับตอนนี้ มันอาจจะมาทางด้านการงานหรือไม่ก็ ด้านการติดต่อสื่อสารการเดินทางอ่ะ อาจจะนำพาความรักดีๆมาให้คุณ อืมแล้วเนี่ยมันไพ่แปดไม้เนี่ยมันก็บอกว่า มาถึงเข้ามาอย่างฉับพลันรวดเร็วนะ เนี่ยมาแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ อืมแต่ว่าด้วยความที่มาอย่างรวดเร็วมากเกินไปเนี่ย คุณก็ รับรู้ถึง ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อ่ะอย่างที่บอกครับว่าอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยอ่ะ เนี่ยเพราะอาจจะเป็นรักในที่ทำงานหรือเปล่าเนี่ยคุณก็เห็นถึงปัญหาบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นมา ด้วยเนื่องด้วยจากว่ามีคนไม่เห็นด้วยเนี่ยคุณต้องพบกับ การต่อต้านความขัดแย้งกับคนอื่นมากมายเนี่ยคุณก็รู้สึกว่า เสียใจในความรักครั้งนี้เหมือนกันเนี่ยมีความรักกับคุณก็ต้องแบบว่า คอยเก็บเงียบไว้ในใจอยู่อ่ะเพราะว่ามีรู้สึกว่ามีคนไม่เห็นด้วยนะ เนี่ยความรักมันอาจจะดูมีคนไม่เห็นด้วยแต่ว่าคุณก็ ในใจลึกๆแล้วอ่ะคุณก็ยังรู้สึก ไม่ไม่ละทิ้งกับความรักครั้งนี้ไปนะครับ คุณก็ยังคงแบบว่า ตั้งหน้าตั้งตาในการ สานสัมพันธ์ความในความรักที่เข้ามาหาคุณในช่วงเนี้ย เนี่ยอาจจะเป็นด้านการงานแหละ ที่นำพาความรักเข้ามาแล้วคุณก็ได้ทำงานร่วมกันได้ ใกล้ชิดสนิทสนมกัน เนี่ย แล้วคุณก็ น่าก็ได้น่าจะได้ประสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซึ่งกันทางด้านการงานต่อไปอ่ะ โดยที่อาจจะต้องแบบว่า คอยปิดปิดบังบัง ปิดบังไม่ให้คนอื่นรู้หัวหน้างานรู้หรือใครรู้อย่างเงี้ยเพราะน่าจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับสำหรับคุณคนโสดชาวราศีกุม ทีนี้เราจะมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ สำหรับคนมีคู่นะครับตอนนี้ ดูแล้วคุณน่าจะมีปัญหาความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้น ในใจคุณน่ะ เนี่ยตอนนี้คุณก็ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ในใจจริงๆนะการแสดงออกซึ่งกันและกันของคุณกับคู่ของคุณเนี่ย ก็ยังคงแบบว่าดูดีปกติอยู่อะแต่ความรู้สึกไม่ดีขัดแย้งในใจที่คุณ ไม่ชอบใจตอนนี้คุณก็ค่อนข้างจะเก็บข่ม เอาไว้ไว้ในใจอะไม่ให้อีกฝ่ายรู้อะตัวคุณหรือคู่ของคุณเนี่ย ต่างก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะ เนี่ยไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีพวกคุณอาจจะเคยแบบว่าเป็นปัญหาเดิมๆที่เคยทะเลาะกันมาที่แบบว่า ไม่ยอมกันนะแล้วก็ไม่คิดที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันเลยอะ เนี่ยคุณก็คงเก็บไว้ให้มันเป็นเหมือนกับ ปัญหาที่แบบ เรียกว่าเป็นคลื่นใต้น้ำอะคุณยังแสดงออกซึ่งกันและกันดีอยู่ในความรักแต่ว่า มันยังมีความขัดแย้งที่ ค้างค้างอยู่ในใจกันลึกๆทั้งสองฝ่ายอะ เนี่ยมันเป็นปัญหาที่คุณเคยทะเลาะกันมาก่อน แต่ว่าพวกคุณก็น่าจะดูแก้ไขปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองกันได้ดีนะ คุณพยายาม balance ความสัมพันธ์ของคุณให้มันแก้ไขปัญหากันก็ คุณน่าจะแก้ปัญหาไว้ได้สวยนะ ครับก็ขอเอาใจช่วยนะครับให้คุณแก้ไขปัญหากันไปได้ แต่ว่า มันจบด้วยไพ่ Tower เนี่ย บางทีเนี่ย หากคุณแบบมีปัญหาซึ่งกันและกันมาแล้วคุณก็ ไม่ได้แก้ไขปัญหากันนะคุณเก็บไว้ในใจทางเก็บไว้ในใจแล้วก็พยายามแสดงออก แสดงออกซึ่งกันและกันดีแต่ว่าปัญหาลึกๆเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอะไรใดๆอ่ะ เนี่ยบางที เนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ อะไรบางอย่างที่ทำให้แบบมัน ลุกโชนขึ้นมาอย่างกระทันหันเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่า รื้อฟื้นปัญหาขึ้นมาเพื่อทะเลาะเบาะแว้งกันอีกรอบหนึ่ง เนี่ยก็อยากให้คุณ ระวังแล้วก็ พูดคุยกันให้ดีๆนะครับมันมีแนวโน้มว่าจะเกิดการแตกหักทะเลาะกันอย่างรุนแรงใน ในปัญหาต่างๆที่คุณเก็บไว้ในใจซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ได้รับการการแก้ไขอ่ะ เนี่ยมันอาจจะปะทุขึ้นมารุนแรงช่วงนี้ เนี่ยก็ขอให้คุณยึดมั่น ในใบนี้เอาไว้นะครับก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขซึ่งกันและกันนะ อืมแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกันตา ความรักพวกคุณน่าจะผ่านไปได้ดี โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ